The Shock Fighting ของเราเรื่องแรกครับนะฮะจากน้องเก่งมนชัยนะฮะเรื่องนี้ไปได้ยินได้ฟังมาชื่อเรื่องว่าอะไรครับผม
ชื่อเรื่องว่าคู่อาฆาตครับ
คู่อาฆาต
ผมขออนุญาตตั้งชื่อเรื่องว่าคู่อาฆาตเลยแล้วกันขออนุญาตเจ้าของเรื่องด้วยว่า
อ่ะฮะ ครับ
ผมขอเป็นคนตั้งชื่อเรื่องเอง
อือฮึ
เพราะว่าเจ้าของเรื่องเนี่ยไม่ได้ ตั้งชื่อเรื่องมาให้ผมแต่ว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมาเล่าสู่ให้ผมฟัง
ครับ อ่า
นะครับ
นะฮะเหตุการณ์เป็นไงครับมนชัยเชิญเลยครับ
เรื่องราวของเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยยังไม่รู้ตอนจบของเรื่องนี้แบบ 100% ดี
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอทราบเห็นข่าวที่พี่เก่งเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ
ก็เลยนึกถึงเรื่องนี้แล้วอยากเอามาแชร์กันเพราะว่า อาจารย์หมอที่เจอเรื่องนี้
อืม
ฝั่งหนึ่งคือวิทยาศาสตร์จ๋าๆเลย
อ่า
อีกฝั่งหนึ่งที่สิ่งที่เขาเจอมันเป็นเรื่องราวลี้ลับที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้
ครับ
จนถึงวันนี้ก็ยังอธิบายไม่ได้
เออ
จนถึงวันนี้อาจารย์หมอก็ยังอย่างที่ผมบอกว่ามันยังไม่ได้เคลียร์จบหมดนะ
อืม
แต่ว่าก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา
ครับ
นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้ว
อืม
เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานครับ
ครับ
แต่ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดว่าเป็นจังหวัดไหนอย่างไรแล้วกันนะครับเพราะว่าเข้าใจว่า
อ่า
ในบางต่างจังหวัดในบางที่เนี่ย โรงพยาบาลมีไม่เยอะมากเดี๋ยวจะไปกระทบกระทั่งของอาจารย์หมอเขา
อืม อ่า
นะครับ
ครับ
คุณหมอท่านนี้เนี่ยนะครับเป็นคุณหมอระดับผู้ใหญ่ละ
อือฮึ
อายุประมาณ50บวกลบผม
ครับ
ไม่ทราบจริงว่าท่านอายุเท่าไหร่นะครับมีครอบครัวครับมีลูกชายมีลูกสาวมีคุณภรรยา
อืม อือฮึ ครับ
นะครับก็อยู่ด้วยกันมาด้วยดีโดยตลอดไม่เคยมีปัญหาเลย
เออ
นะครับเช้าคุณหมอก็ไปทำงาน
อืม
เย็นมาก็กลับบ้าน
ครับ
ไม่มีอะไรมาแทรกในระหว่างกิจวัตรประจำวันของคุณหมอเป็นแบบนี้เป็นประจำมาสม่ำเสมอ
อือฮึ
นะครับแต่ว่าเช้าวันหนึ่งครับทำให้ชีวิตคุณหมอเปลี่ยนไป
ครับ
เช้ามืดครับคุณหมอขับรถตามปกติเพื่อไปโรงพยาบาลในตอนเช้าเข้าเวรเช้า
อา
6 โมงเช้าออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4 ตี 5 นะครับ
อืม
ไปประสบอุบัติเหตุครับ
หือ
คุณหมอขับรถ อารมณ์ประมาณผมรถ Fortuner อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ Fortuner นะอารมณ์รถใหญ่ประมาณอย่างนั้นอ่ะ SUV รถ SUV นะครับ
อืมเป็นรถ SUV อา อา ครับ
ยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับผมเห็นรถคันนี้ละเห็นด้วยตาผมเลยป้ายแดงเลย
อืม อา เออ
ผมเห็นรถคันนี้เลย
ครับ
แล้วก็รถคันนี้เนี่ยสี ดำ
อืม
นะครับก็ขับซัดโคมตุ้ม
อื้อฮือ
ชนกับมอเตอร์ไซค์1คัน
ครับ
นะครับมีคนขับแค่1คน
อ้อ
คนขับไม่ใส่เสื้อถอดเสื้อนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องของคนขับด้วยอีกทีนึงนะว่า ทำไมเขาถึงมาอยู่ตอนนั้นขับตรงนั้นเวลานั้น
เออ
นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนขับมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่ครับ
อืม
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นทางโค้งครับพี่เก่ง
ครับ
แล้วมันจะมีไหล่ทางที่มันจะเป็นกันไม่ให้รถ
อาๆๆนึกออกๆอือฮึ
ตกอ่ะ อันนั้นอ่ะมันกลายเป็นที่บากคอชั้นดีเลยฮะ
อืมอือฮึๆ
ใช่ครับ พี่เก่งคิดถูกแล้วฮะ
ครับ
ศีรษะขาดครับ
โอ้โฮ
มอเตอร์ไซค์คันนั้นโดนอัดก๊อปปี้ แล้วก็ถลายไปอีก
อืม
ไม่เยอะมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ศีรษะหลุดออกจากตัวครับ
โอ้โฮ
หัวขาดเลย
อืม
นะครับทั้งนั้นที่ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
ครับ
แต่ว่าก็อาจจะถึงเท้าคลาดแต่เขาไม่ใส่เสื้อนะครับตามที่
อืม คุณหมอเล่าให้ฟัง
หมอเล่าให้ผมฟังมา
อือฮึ
ตอนหลังแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็ ตั้งสติก็โทรเรียกประกันเรียกตำรวจมาไม่ได้หนีไปไหน
ครับ
นะครับก็รับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ
อืม
ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ที่บ้านฟังฮะ
เหรอ
ผมก็แปลกใจทำไมคุณหมอไม่เล่าให้ที่บ้านฟัง
เออเพราะว่ารถชนอะอย่างน้อยอะรถมันต้องมีรอยอุบัติเหตุเว้ย
เล่าให้ฟังว่ารถชนแต่ไม่เล่าให้ฟังว่าคนตาย
อ้าวเหรอ อืม
เล่าให้ฟังว่าแบบรถชนอะไรอย่างเงี้ยคุณ
ขับรถไปชนมาแต่ไม่บอกว่า
ชนไหลทางอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกว่ามีคนเสียชีวิต
เออๆ เออๆอืม
ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมคุณหมอตัดสินใจแบบนั้น ก็ใช้ชีวิตตามปกติครับ
ครับ
แต่ว่าวันดีคืนดีผ่านไปแบบยังไม่ถึง1สัปดาห์
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณหมอ เป็นเรื่องราวของการโดนวิญญาณดวงเนี้ย
อือฮึ
ติดตามครับพี่เก่ง
อืม
เริ่มต้นจากคืนแรกครับ
ครับ
สิ่งที่เจอนะฮะ
อือฮึ
ผมพยายามจับรวบประเด็นมานะอันไหนที่เป็นพวกยิบย่อยน้ำจิ้มผมตัดทิ้งหมดเลยนะเอาแบบที่มันรู้สึกว่า
อือฮึ อา
จังๆนะ
จังๆเลย
จังๆคืนแรกครับ
อือฮึ
ขับรถ พาภรรยาเนี่ยไปทานข้าว
อืม
ไปกัน2คน
ครับ
นะครับไม่ได้พาลูกไป
อืม
นะครับแล้วปรากฏว่าภรรยาเนี่ยเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ขับรถตาม
อืม
ขับตามมาสักพักละ
ครับ
ภรรยาก็ไปสะกิดพ่อ
อืม
มีรถมอเตอร์ไซค์ตามมาเปล่า
อือฮึ
ขับตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จปั๊บเนี่ย มอเตอร์ไซค์คันเนี้ย ขับมาเทียบที่ด้านข้างครับ
ครับ
แล้วเป็นด้านข้างของภรรยาด้วยข้างซ้าย
อืมอืม
แล้วปรากฏว่าภรรยาก็แบบหันไปมองเพราะว่าเห็นมานานแล้วอะ
ครับ
ขับกวนแบบเหมือนตามมาตลอดอะแต่ว่าเห็นเป็นแบบ
อา
ผ่านกระจกอะไรแบบเนี้ยนะครับ
อืม
พอมาอยู่ใกล้ๆเท่านั้นแหละฮะ ภรรยาถึงขั้นกรี๊ดลั่นรถเลยฮะ
อืมเห็นอะไรอะ
ไม่มีหัวครับ
เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ที่ตาขับมาข้างๆอะนะ
ใช่ครับ
ไม่มีหัว
ไม่มีหัวครับ
เออ
ก็กรี๊ดลั่นเลยฮะแบบโหคนแบบสติแตกอะเห็นมอเตอร์ไซค์ขับตามมา
อืมๆ ครับๆอะฮะ
เห็นตั้งแต่ไกลๆพอมาใกล้ๆเห็นแบบไม่มีหัวแล้วอยู่ข้างๆติด
อืม อืม
กระจกข้างๆเลย
ครับ
ก็บอก หมอ
อืม
นะครับหมอก็แบบ เอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อือฮึ
รีบขับหนีแล้วกลับบ้านเลย
ครับ
คืนนั้นก็ภรรยาก็แบบเหมือนแบบมาเล่าให้สามีตัวเองฟังว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเห็นอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย
อืมๆ
คุณหมอก็แบบปลอบใจภรรยาว่าเฮ้ยไม่มีอะไรหรอก
อือฮึ
ตาฝาด
อืม
นะครับเป็นเรื่องแบบ คิดไปเองเห็นไปเองอะไรแบบเนี้ย
อืมๆๆ
นะครับแล้วก็ คืนนั้นก็ผ่านพ้นไป
ครับ
คืนถัดมานะครับคืนถัดมาอาจจะไม่ได้เป็นวันรุ่งขึ้นนะครับคืนถัดมาภายใน7วัน10วันเรื่องนี้เกิดขึ้น
อือฮึ อืม อะฮะ
นะครับ มีเสียงดังโครมหน้าบ้าน เหมือนมีคนเอาอะไรมาปา
อืม
บ้านคุณหมอเป็นแบบนี้ฮะผมไปเห็นบ้านคุณหมอมาแล้วด้วย
ครับ
บ้านคุณหมอเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยว
อืม
ขนาดพื้นที่ประมาณสัก100ตารางวา
โอ้โฮหลังใหญ่เลย
หลังใหญ่หลังใหญ่เลยแล้วด้านหน้าบ้านคุณหมอเนี่ยมีต้นไม้
ครับอืม
คือจะเป็นถนนหน้าบ้าน
อืม
นะครับแล้วมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆตั้งปั้งอยู่หน้าบ้านนั่นหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกไม่ดี
อืม
นะครับแต่คุณหมอก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่
อะฮะ
นะครับก็ใช้ชีวิตแบบนั้นมา
ครับ
แล้ว ที่บอกว่าเสียงดังปั้งเนี่ย
อืม
นะครับก็ตกแบบก็เกิดความแบบเอ้ยใครมาปาอะไรหน้าบ้านตรงรั้วบ้านนะครับ
อือฮึ อืม
ปรากฏว่าก็ให้ทาง คนที่ดูแลบ้านนะครับ
ครับ
พี่เลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยคนรับใช้อะไรเงี้ยไปดูว่าใครมาเคาะประตูหรือว่าใครเอาอะไรมาปาหน้าบ้านอะไรแบบเนี้ย
อะฮะ อืม อืมๆ
สิ่งที่เห็น คือหมวกกันน็อกฮะ
จริงเหรอ
หมวกกันน็อกเต็มใบ
เออ
แต่ว่าข้างในนั้นไม่ได้มีหัวคนอะไรนะครับ
มีคนเหมือนเอาหมวกกันน็อกเนี่ยมาปา
มาปาหน้าบ้าน
อืม
อันนี้ก็เป็นเหตุที่สองที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้
ครับ
และในคืนนั้นเลยครับ
อา
ลูกชายกับลูกสาวคุณหมอเห็นพร้อมกัน
อา เห็นเป็นแบบว่า
เห็นเป็นเงาผู้ชาย
อา
ยืนอยู่ตรงหน้าต่างบ้าน ไม่มีหัวอีกแล้วครับ
เฮ้ยเออ
ไม่มีหัวอีกแล้วครับ
เออ
คือเรื่องนี้พอเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผมเล่ามาให้ฟังเนี่ย
ๆครับ
มันเป็นสิ่งแวดล้อมคุณหมอหมดเลย
เออ
ลูกเห็นเมียเห็น
เมียเห็นเออแล้วก็
คุณหมอก็พยายามปฏิเสธว่าไม่มี
อืมๆ
จนมันไม่ไหวละเขาก็เลยแบบเหมือนมาประชุมครอบครัวกันเปิดอกคุยกันว่าเฮ้ย
ครับ อืมอืม
พ่อมันจะเป็นไปได้ยังไง
อืม
แม่ก็เห็น ลูกก็เห็น
ใช่
พี่เลี้ยงเด็กก็เห็นแต่พี่เลี้ยงอาจจะไม่ได้เจอจ่าๆนะเจอแค่เป็นหมวกกันน็อก
เออ ครับ อืม
มาปาหน้าบ้านอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ทุกคนเห็นหมดเลยอ่ะพ่อไม่เห็นบ้างหรอพ่อไม่เจออะไรบ้างหรอ
อืม อืม
คุณหมออ่ะ ก็เจอเหมือนกันครับ
อืมเจอยัง
แต่ตอนนั้นไม่กล้าเล่าให้ลูกฟังไม่กล้าเล่าให้เมียฟัง
คือยังเก็บความลับไว้อยู่
ยังเก็บลับอยู่แต่
อืม
เล่าให้ฟังแล้วว่าเรื่องเนี่ย ไปประสบอุบัติเหตุมา
อืม
แล้ววันนั้นน่ะมีคนเสียชีวิต
อ๋อ
แล้วคนเสียชีวิตเนี่ย ศีรษะขาดคาที่ตรงนั้น
โอ้โฮเออๆ
ยอมเล่าให
ให้ค้นที่บ้านฟังแล้วอืม
ครอบครัวฟังแล้ว แล้วคุณหมอก็ยอมเล่าต่อมาว่าตัวเองเนี่ย เจอมาแบบเหยียบอก กลางที่นอนเลยตอนระหว่างคืนที่นอนแบบหลับนอนอะไรเงี้ยแล้วก็โดนเหยียบแล้วแต่ไม่พูดไม่มีคำพูดไม่มีอะไรแต่แบบตัวเองรู้สึกเหมือนโดนคนเนี่ยเหยียบ
อืม อือฮึ อืม ครับ อืม
เอาเท้ามาเหยียบที่อก
อืม
อะไรแบบเนี้ยนะครับสุดท้ายเรื่องนี้เนี่ยถูกคลี่คลายลงแต่ผมยังไม่รู้ตอนจบจริงๆว่ามันจบยังไง
ครับ อือฮึ
คือ คุณหมอก็ปรึกษาครอบครัวพอเล่าให้เมียฟังพอเล่าให้ที่บ้านฟังเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็เห็นตรงกันว่างั้นควรเชิญอาจารย์
อือฮึ
ควรเชิญคนที่แบบ มาปัดเป่าไล่ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเชิญพระมาทำบุญบ้านไหม
อืมๆ ครับ
พ่อชวนอาจารย์มาแบบทำพิธีอะไรไหม
อา
สุดท้ายอาจารย์หมอเนี่ย ที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ครับ
ก็ยอมทำตาม
อืม
แล้วก็คนที่มาช่วยดูเรื่องนี้เนี่ยมาช่วยทำบุญให้เนี่ย
อือฮึ
ก็ เห็นเลย
อืม
ว่ามีวิญญาณเนี่ยตามและอยู่หน้าบ้านตลอดอยู่ตรงมุมขวามือ
อา ของบ้าน
คือถ้าของบ้าน
อืม
คือถ้ามุดมองออกไปจากนอกบ้านเนี่ยอยู่ทางขวามือติดกับรั้วบ้านอีกฝั่งอีกหลังนึง
อืมเหรอครับ
อยู่ตรงนั้นเลยแล้วไม่ไปไหนด้วย
ครับ
แล้วทำพิธีไล่
อืม
ก็ไม่ไปด้วยฮะ
จริงเหรอครับ แล้วคนที่เป็นเราเรียกหมอผีอย่างงี้แล้วกันเนาะนะครับเขาได้บอกไหมว่าวิญญาณตนนั้นที่ยืนอยู่ตรงมุมบ้านเนี่ยคือวิญญาณลักษณะแบบไหนคือเป็นผู้ชายไม่มีศีรษะเหมือนกับอะไรอย่างงี้เลยเปล่า
ครับ แต่ว่าคนที่มาเนี่ยผมไม่ได้คุยเองกับตัว
อา
เขาไม่ได้เล่าให้ฟังว่าเป็นลักษณะหน้าตาเป็นยังไงแต่สิ่งที่เขาเล่าคือ
ครับ อืม
เหมือนกับว่าดวงวิญญาณดวงเนี้ยที่เสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุเนี้ยซึ่งผมไม่ได้ตั้งใจเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม
เหมือนเป็นคู่เวรคู่กรรมคู่อาฆาตคุณหมอมาในชาติปางก่อน
อ๋อ
คือเคยฆ่ากันตายมาแล้ว
ครับ
ลักษณะแบบเนี้ย
อา
ก่อนหน้านี้เหมือนเป็นคู่แค้นกันอะ
อะฮะ
แล้วฆ่ากันมาในชาติภพก่อนแล้วสามชาติสามภพ
ครับ อืม อื
แล้วชาตินี้เนี่ยก็ดันมาเสียชีวิต
ม เพราะคุณหมอ
เพราะคุณหมออีกแล้วเหตุก็เหมือนแบบเอามีดมาฆ่าฟันกันอีก
อืม อืม
แล้วเขาเนี่ยก็ไม่อโหสิให้
ครับ
ทั้งที่พยายามแล้วนะ
อา
พยายามแบบทำบุญให้พยายามแบบขอขมาลาโทษอะไรกันแล้ว
อือฮึ ครับ
นะครับก็ไม่ยอมอโหสิให้ไม่ยอมไปไหนยังคงเฝ้าอยู่หน้าบ้านตรงนั้น
อา อืม
นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเหมือนชาติภพก่อนเนี่ย ไปฆ่ากันตายอะไรยังไม่รู้แต่ชาตินี้เนี่ย
อืม
เหมือนที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วคนเนี้ยไม่เคยออกจากบ้านเวลานั้นเลย
อืมเหรอ
ไม่เคยตื่นตีสี่ตีห้าเลย
อา
แบบเหมือนไลฟ์สไตล์เป็นคนแบบ อยู่แบบตื่นสายอะ
อืม
นอนตื่นแบบสายๆอะไรเงี้ยวันนั้นไม่รู้นึกอุตริอะไรจะไปซื้อของไปเซเว่นไปซื้อของร้านสะดวกซื้ออะไรเงี้ย
ครับ อา
ตอนเช้ามืดตีสี่ตีห้า
อืม
แล้วก็ไม่เคยผ่านถนนเส้นนั้นด้วย เหมือนมันเป็นแบบสิ่งที่มันถูกกำหนดไปแล้ว
โอ้ อาใช่ เรียกว่าถึงที่แล้วก็เป็นอย่างที่บอกคือคู่เวรคู่กรรมอะนะครับมันก็จังหวะคือประจวบเหมาะมาพอดี
ถึงที่ ใช่
ก็
ซัดตุ้มเปรี้ยงโอ้โหเรียบร้อยเสียชีวิตเลย
เสียชีวิตเลย เรื่องนี้ผ่านมานานยัง
ประมาณสัก 2-3 ปีครับ
แล้วล่าสุดมาได้มีการที่คุยกันเนี่ยแล้วคุณหมอได้บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยวิญญาณตนนี้ยังอยู่
นี่แหละที่ผมบอกว่าผมยังไม่รู้ตอนจบของเรื่องนี้
อ้าวเหรอ
ผมยังคือสุดเรื่องณวันนั้นที่ผมรู้เนี่ย
อืม
ยังไม่ไป ยังเจอแต่ว่าเข้าบ้านไม่ได้แล้ว
อืม
ยังวนเวียนอยู่หน้าบ้านยังวนเวียนให้คุณหมอได้เห็นตอนที่คุณหมอขับรถรถคันนั้นคุณหมอไม่กล้าขับอีกเลยซื้อรถคันใหม่เลย
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืมอืม
แล้วก็รถคันนั้นก็ไม่กล้าขายด้วย
ครับ
ณเวลานั้นนะณเวลานั้นเมื่อสัก
อือฮึ
2-3 ปีที่แล้วที่ผมทราบเรื่องนี้เนี่ยแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็
ครับ
บอกผมไม่ได้ตามเรื่องนี้ต่อจริงๆนะแล้วก็ผ่านหายไปนะครับ
อืม ครับ
อยากรู้ตอนจบเหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลองไปถาม
คุณหมอให้อยู่
ว่า
มาอัปเดตให้หน่อย
เป็นยังไงต่อมาอัปเดตหน่อยว่าเป็นยังไงต่อ
ยังยืนอยู่ตรง มุมบ้านอยู่หรือเปล่าอ่ะอาจจะไม่อยู่ในบ้านอาจจะอยู่หน้าบ้านยังคงวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่หรือเปล่า
ใช่ อืม
นะครับอ่ะนะฮะนี่คือเรื่องราวของน้องเก่งมนชัย
ครับผม
นะครับคู่อาฆาตนะฮะกับ The Shock Fighting ของเราเรื่องแรกนะฮะเอ้ยน่ากลัวสนุกสนานใช้ได้เลยทีเดียวคุณนี่ไม่ธรรมดานะฮะสุดยอดจริงๆ
นะฮะ ผมลูกศิษย์คุณไง
<laughs> โอ้ยแมวดีกว่า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อาจารย์ดีเหรอ อ๋อไม่ดีเหรอ <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่านานละนะฮะจะพยายาม
นะฮะ เคาะสนิมหน่อย
เคาะสนิมหน่อย
นะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยเขาเล่าน่ากลัวมากนะคุณฟังแต่เขาหายไปพักหนึ่ง
นะฮะ ครับ
ติดหญิง นะฮะ
<laughs> ตอนนี้ติดเด็กแล้วฮะ
อ่าฮะใช่ลูกชายคุณน่ารักเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่วันอาทิตย์นี้ผมโกนผมไฟนะ
จริงเหรอ
ถ้าว่างเรียนเชิญ
เหรอฮะวันอาทิตย์ประชุม
แต่ว่าเช้าตรู่เลยนะ
โอ้โหงั้นนอนดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ The Shock Fighting ของเราเรื่องแรกนะครับ
ครับ
The Shock Fighting ของเราเรื่องแรกนะครับ The Shock